ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับนี่วันนี้มีเมนู แกงอ่อมจี้นครับโอ้โหท่านผู้ชมนี่ครับนี่น้ำพริกนี่สำเร็จรูปแล้วนะน้ำพริกแกงอ่อมแกงนี่เหมาะเลยแกงอ่อมแกงแคได้หมดนะครับ สำเร็จรูปตามเรียบร้อยนะครับนี่ ได้จีนได้เครื่องในมาเหมาะๆนี่ก็จะเป็น จะไคร้ใบมะกรูดเนาะผักชีฝรั่งผักชีต้นหอมนะครับนี่ เลือดวันนี้ใส่เลือดข้นๆไปครับโอ้ดังไฟเหมาะๆแล้วครับนี่เดี๋ยวลงมือคั่วจี้นกันก่อนนะครับท่านผู้ชมไป ท่านผู้ชมโอ้โหแกงอ่อมมันต้องดังไฟถ่านเหมาะๆครับ เอาจีนกับน้ำพริกลงไปคั่วเลย จีนน้ำพริกครับ คั่วด้วยกันเขาใจสูตรบ่ใส่น้ำมันครับท่านผู้ชม คั่วพริกคั่วจีน คั่วแฮมๆเหมาะๆให้มันเข้ากันเนี่ยคั่วมันแข็งๆเลย มันหอมๆ สูตรนี้เขา บ่คั่วใส่น้ำมันละ นี่ เดี๋ยวน้ำพริกมันตึงละลาย เข้ากันกับจีนนี่ครับคั่วเหมาะๆดีๆ เอาใบมะกรูดคั่วที่หน่อยให้มันหอมๆอ้าว ทอแกงอ่อมจีนสุดยอด ใช้เวลาคั่วก่อนนะครับ นี่ วางคั่วครับใบมะกรูดลงไปใส่ตัวครับคั่วเหมาะๆน้ำจีนมันนึงออกมาครับ หอมโซะ นี่เริ่มได้กลิ่นน้ำพริกกับอันกลิ่นเนื้อละครับเข้ากันละ คั่วแข็งๆครับได้ยากพอท่านผู้ชม อ่อมจีน วันนี้จะใส่เลือดข้นๆเลยครับ มาท่านผู้ชมโอ้โหเริ่มมาแค้นได้ตีแล้วครับนี่ ดู แฮมขนาดแค้นๆเหมาะๆดู ไปครับเดี๋ยวใส่น้ำครับท่านผู้ชม คั่วแฮมละ มา น้ำใส่เลยท่านผู้ชม น่าแห้งคือ โอ้ครับ เดี๋ยวออมแล้วนี่ครับใส่น้ำหน่อยจิ้น นี่เดี๋ยวออมเพื่อไปเปื่อย นี่ก็ใส่แกะปนไปให้สัก กึ่งจอดพอครับ อ้าวครับเดี๋ยวออมละวันนี้ครับท่านผู้ชม หน้าวันนี้ครับ จะไข่ลงแห ออมละวันนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโอ้คนแล้วครับได้ตีแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาเลือดใส่ นี่เลือดนี่3 ถุง แตงเลือดเข้าใส่เลยครับ ข้นขนาด ความข้นของมัน ได้ความข้นน้ำตก แกงอ่อมนี่น้ำข้นๆนี่เหมาะ ด่า ใส่เลือด เดี๋ยวปรุงรสเลยครับ ดูครับ ดู คนคัก <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อ จิ้มผ่อก่อนว่าเป๋นจะใด เฮาจิ้มรสชาติมันผ่อก่อน มา ปรุงเลยครับ ตะกี้ใส่เกลือไปพ่องละ ผงปรุงรสลงไป จ้อนไปหน่อย ตามด้วยน้ำปลา เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลา เพราะว่าเครื่องแกงครบเซตอยู่แล้วครับ โอเค จิ้มผ่อกำ เหมาะ นี่ ไปครับ เดี๋ยวผมตักเสิร์ฟหื้อผ่อครับ เดี๋ยวผักโรย ได้ตี้แล้วครับ ไป เดี๋ยวตักเสิร์ฟหื้อผ่อเด้อ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ปรุงง่ายๆ ครับผม นี่ สุดยอด โอเคครับผม ครับท่านผู้ชม ปดมาใหม่ๆ ใบมะกรูดลงเลยครับ โรยผักชีต้นหอม ผักชีฝรั่งไปเหียหน่อย เดี๋ยวเฮาไปเสิร์ฟในถ้วย เฮาโรยหน้าแหมหน่อยครับ ผักนักๆ สมุนไพรเยอะๆ สุดยอด ดูครับ อ่อม นี่ ไป เสิร์ฟเลยครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห แกงอ่อมครับ น้ำเข้มข้นขนาดครับ เหมาะๆ เลยนี่ โอ้โห ลองเอาไปเยียะไปทำกั๋นผ่อเด้อครับ วันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าปะกั๋นใหม่นะครับ วันนี้ขอตั๋วลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ คนๆ เหมาะๆ โอเคครับ